สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คอร์สสร้างธุรกิจออนไลน์นะครับ ทีนี้ผมขอแนะนำสองเรื่องก่อน อย่างแรกครับ เพื่อนๆจะต้องดูวิดีโอนี้ให้จบ อย่ากดข้ามเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะพลาดข้อมูลที่สำคัญไป อย่างที่สองนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีสมาธิมากเพียงพอ หรือว่าเพื่อนๆยังติดธุระทำอะไรอยู่ ผมขอแนะนำว่าให้เพื่อนๆปิดวิดีโอนี้ไปก่อน หลังจากที่เพื่อนๆทำธุระเสร็จแล้วพอมีเวลาว่างมากเพียงพอแล้วค่อยกลับมาดูวิดีโอนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ จะดีไหมหากเพื่อนๆตั้งใจฟังจนจบ และทำให้เพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ได้เลยทันที ผมว่าเพื่อนๆคงอยู่ในสามกลุ่มนี้นะครับ บางคนอาจจะยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่นะครับ บางคนอาจจะทำงานประจำอยู่ หรือบางคนอาจจะประกอบธุรกิจส่วนตัวอยู่ เพื่อนๆคุ้นๆกับตัวเลขตรงนี้บ้างไหมครับ บางคนเรียนหนังสือใช้เวลาเรียนหนังสือถึง ยี่สิบ ปี บางคนทำงานหนักทั้งชีวิตอีก สี่สิบ ปี หลังจากนั้นเกษียณตัวเองนะครับ ใช้ชีวิต ห้า ปีสุดท้าย บางคนเก็บเงินทั้งชีวิตเพื่อมารักษาตัวเองตอนบั้นปลายก็มี อันนี้เนี่ยจะเป็นวงจรชีวิตของคนส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เวลาเรียนหนังสือ ยี่สิบ ปี ตั้งใจทำงานสร้างระบบสร้างธุรกิจ ห้า ปี หลังจากนั้นเพื่อนๆได้ใช้ชีวิตอีก สี่สิบ ปีสุดท้าย ที่เพื่อนๆสามารถมีทั้งเงิน มีทั้งเวลาที่จะใช้ชีวิตไปไหนมาไหนก็ได้บนโลกใบนี้อีก สี่สิบ ปี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะทำตามโมเดลแบบนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างธุรกิจให้เราเข้าใจตรงกันสักนิดหนึ่ง ธุรกิจเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ จะเป็นธุรกิจแบบสมัยเก่าที่มีมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเลยนะครับ ถ้าวันนี้เราอยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้าสักหนึ่งร้าน เราจะต้องทำไงบ้างครับ เราจะต้องเตรียมเงินไปดูเรื่องของ location สถานที่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามห้างตามตลาดนัดดังๆนะครับ ยิ่งมีคนเข้าเยอะ ยิ่งมีชื่อเสียงเยอะ เป็นไงครับ ทำเลที่ตั้งยิ่งมีราคาแพง ซึ่งทำเลที่ตั้งในที่นี้ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเราจะขายดีนะครับ แต่แค่มีปริมาณคนเดินในสถานที่นั้นๆเยอะแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องเตรียมเงินที่จะต้องสต็อกสินค้า ไม่ว่าจะเป็นแบบลายสี pattern เพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีแบบเลือกให้เยอะที่สุดเพื่อลูกค้าจะได้สั่งซื้อหรือว่าเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะต้องนั่งคอยเปิดร้านนะครับ รอลูกค้าเข้าร้านเพื่อที่จะได้มีโอกาสที่จะเสนอขายสินค้ากับเขานะครับ อันนี้เป็นรูปแบบธุรกิจในสมัยเก่านะครับ การทำธุรกิจในสมัยใหม่ล่ะที่นิยมทำกันมากในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเพื่อนๆก็จะต้องสต็อกสินค้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบลายสีไซส์เพื่อให้มีลูกค้าเลือกได้เยอะๆนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็เปิดหน้าร้านครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทาง Facebook ให้เรามีหน้าร้านให้ลูกค้าเข้ามาเลือกนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราจะต้องทำยังไงครับ โปรโมททาง Facebook นะครับ บางคนถนัดไลฟ์นี่ก็ไลฟ์ทั้งวันเลยนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามี พ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากเลยนะครับที่ไลฟ์ขายของผ่านทาง Facebook นะครับหลังจากที่เรามีลูกค้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราเราก็จะต้องมีหน้าที่แพ็คของเอาไปส่งให้กับลูกค้าของเราตามเคอรี่ตามไปรษณีย์นั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นโมเดลธุรกิจที่นิยมทำกันมากนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าณปัจจุบันอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของเวลาลูกค้าสั่งซื้อสินค้ากับเรานะครับลูกค้าก็โอนให้เรานะครับถ้ามีสลิปเข้าแบบนี้ทุกวันดีไหมครับเพื่อนๆวงจรชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่วันแรกที่เริ่มขายนะครับก็เริ่มขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับหลังจากนั้นเริ่มทำการตลาดมากขึ้นยิ่งขายดียิ่งทำไมครับยิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งไม่มีเวลาบางคนไม่มีเวลาแม้กระทั่งอยู่กับครอบครัวเลยทีเดียวซึ่งทำไมเขาถึงยุ่งครับจะต้องทำไงครับตอบลูกค้าจะต้องแพ็คของจะต้องไปรอตามไปรษณีย์ตามเคอรี่ไปรอจะส่งสินค้านะครับอันนี้แหละครับเป็นวงจรชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ที่ติดกับอยู่ในวังวนแบบนี้ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะครับที่จะทำให้เรามีทั้งเงินมีทั้งเวลาที่มากขึ้น วันนี้นะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับระบบ Dropship สักนิดหนึ่งระบบ Dropship คืออะไรนะครับอย่างแรกเพื่อนๆไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเอาเงินมาจมอย่างที่สองเพื่อนๆไม่ต้องจัดส่งสินค้าบริษัทจะเป็นคนจัดการให้กับเพื่อนๆทั้งหมดเลยเป็นอย่างนี้ดีไหมครับหนึ่งทุนไม่ต้องจมไม่ต้องเสียเวลาจัดส่งสินค้าเลยเวลาที่เรามีลูกค้านะครับมาขอสั่งซื้อสินค้ากับเราเราให้ลูกค้าโอนเงินให้กับเราโดยตรงได้เลยสมมุติว่าลูกค้าโอนเงินให้เรา หนึ่งพัน บาทเราแบ่งเงินออกมาเป็นสองก้อนต้นทุนนะครับห้าร้อยบาทเราโอนไปที่บริษัทพร้อมกับแจ้งนะครับชื่อที่อยู่จัดส่งจำนวนสินค้าหรือว่าระบุสินค้าหลังจากนั้นบริษัทจะเป็นคนส่งสินค้าไปให้กับลูกค้าเราเองเลยโดยที่เราสามารถเก็บกำไรห้าร้อยบาทเนี่ยไว้กับเราได้เลยถ้าเราขายหนึ่งชิ้นเราได้กำไรห้าร้อยบาทถ้าเราขายสิบชิ้นต่อวันเราจะได้รายได้เท่าไหร่ครับ ห้าพัน บาทต่อวันเลยหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนเลยทีนี้เพื่อนๆอาจจะยังสงสัยอยู่ระบบ Dropship ดีแหละการขายออนไลน์ดีแหละแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงไม่รู้ว่าเราจะขายให้ใครไม่รู้ว่าเราจะขายช่องทางไหนเราไม่มีประสบการณ์ทางด้านการทำการตลาดออนไลน์มาก่อนเลยเนี่ยเราจะทำได้ไหมเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเป็นฝ่ายเดินเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราเองวันนี้ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับบริษัท Balance Brand บริษัท Balance Brand ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัท Balance เนี่ยเป็นบริษัท single level ในรูปแบบของ dropship ซึ่งเป็นบริษัท dropship อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยไม่ใช่เครือข่ายหรือว่าขายตรงย้ำนะครับไม่ใช่เครือข่ายหรือว่าขายตรง ซี อี โอ ของทางบริษัท Balance คนแรกคุณเพิ่มพงษ์เลิศศิวเวชหรือว่าคุณแจ็คเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์หรือขายสินค้าบนโลกออนไลน์เนี่ยมาไม่ต่ำกว่าสิบปีเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็ดูแลในเรื่องของการตลาดให้กับทางบริษัท Balance Brand ทั้งหมดนะครับคนที่สอง ซี เอฟ โอ ของทางบริษัทคุณศักดาคมจันทิพย์หรือว่าคุณ เอ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินการลงทุนไฟแนนซ์รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วย สินค้าของทางบริษัทแบ่งออกเป็น สอง หมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่ทางด้านสุขภาพ และก็ความสวยความงาม ทางด้านสุขภาพมีอะไรบ้างนะครับ ตัวสมรรถภาพทางเพศของเพศชายนะครับ ตัวบำรุงภายในของเพศหญิง ตัว Energy Drink นะครับ เป็นเครื่องดื่มให้พลังงาน ตัว ดีท็อกขับล้างสารพิษออกจากร่างกาย ตัวบำรุงเรื่องของภูมิแพ้ ไมเกรน ไซนัส หอบหืดต่างๆ Balance U นะครับ Balance W ตัวกูต้ารวมถึงตัวคอลลาเจนที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยเป็นกรอกปาก ไม่ต้องชงผสมน้ำดื่มนะครับ ทางด้านของความสวยความงามมีอะไรบ้าง ตัว Balance H เป็นตัว hair tonic ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของผมร่วงผมบาง ตัวบำรุงเส้นผมทำให้ผมนุ่มสลวยมีน้ำหนัก ตัวนวดกดจุด ตัวสเปรย์ที่ช่วยเรื่องของความอึดของท่านชายโดยตรงนะครับ ข้อดีและความแตกต่างของทางบริษัท Balance หนึ่ง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจมทุนใดๆทั้งสิ้น อย่างที่สองกำไร ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ชิ้นแรกเลยนะครับ หรือว่า สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อชิ้นเลยทีเดียว ในการสั่งซื้อสินค้าแต่ละชิ้นจะมีการสะสมแต้มเมื่อครบ ห้าร้อย คะแนนนะครับ สามารถแลกเงินได้ถึง สองหมื่น บาท หรือว่าเพื่อนๆจะแลกเป็นทริปท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับ ได้กำไรจากการขายส่งจากการสมัครสมาชิกใหม่ถึง สองพัน บาทเลย แล้วก็ cashback สิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของคะแนน ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆขายได้เดือนนี้ สามร้อย คะแนน เพื่อนๆมีทีมงาน สาม คนนะครับ คนแรกขายได้ สองร้อย คะแนน คนที่สองขายได้ สองร้อย คะแนน ทีนี้เราจะมีสิทธิ์ได้รับคะแนนจาก สอง อย่าง อย่างแรกนะครับ คะแนนจากการขายของเราส่วนตัว อย่างที่สอง คะแนนจากทีมงาน ซึ่งคะแนนจากทีมงานเนี่ยนะครับ เราจะสามารถได้ครึ่งหนึ่งจากทีมงานของเราก็ต่อเมื่อเราขายได้คะแนนมากกว่าหรือเท่ากับทีมงานของเรา ยกตัวอย่างเช่น เราได้จากคนแรกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอีก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ จากคนที่สองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอีก หนึ่งร้อย คะแนน จากคนที่สามนะครับ เขาขายได้ สามร้อยห้าสิบ คะแนน ซึ่งมากกว่าเราตรงนี้เราไม่สามารถที่จะได้คะแนนได้ จากแค่สองคนรวมกันกับคะแนนส่วนตัวของเรา เราสามารถได้รับถึง ห้าร้อย คะแนน ว่าตรงนี้เนี่ยสามารถแลกเงินได้แล้วอีก สองหมื่น บาท ทาง cashback ยกตัวอย่างเช่น เราแนะนำสมาชิกใหม่ หนึ่ง คน เราได้รายได้จากการขายส่งสมาชิกใหม่ สองพัน บาทต่อคนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนแรกขายได้ สามหมื่น บาท คนที่สองขายได้ หนึ่งหมื่น บาท คนที่สามขายได้อีก หนึ่งหมื่น คนที่สี่ขายได้ สองหมื่น คนที่ห้าขายได้ สามหมื่น นะครับ รวมกันทั้งหมดได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ คือถ้าเรามียอดขายจากทีมงานเรานะครับ เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เราจะมีสิทธิ์รับรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที หรือว่าอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในตัวอย่าง แค่เราสามารถขายได้วันละ สิบ ชิ้น เราก็สามารถมีกำไรถึงวันละ ห้าพัน บาท ถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ติดต่อกันนะครับ สามสิบ วัน เพื่อนๆจะมีรายได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับผมตีตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับถ้าณวันนี้นะครับคุณสามารถที่จะขายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับหลังจากที่เพื่อนๆได้กำไรเดือนละ หนึ่งแสน บาทเพื่อนๆคิดว่าไงครับจะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเพื่อนๆสนใจอยากที่จะมีรายได้แบบเพื่อนๆไหมครับถ้าเพื่อนๆสามารถหาแบบนี้ได้อีกสิบคนที่หลังจากที่เราสามารถขายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆสามารถจะสอนทีมงานเราอีกสิบคนให้ขายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทได้ไหมครับ คำตอบคือมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเราสามารถทำได้แล้วนะครับถ้าเราทำแบบนั้นได้เนี่ยเท่ากับว่าตัวเราเองเนี่ยจะมียอดทีมถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านบาทก็เท่ากับ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนแล้วนะครับผมเพื่อนๆแค่ทำงานกับคนสิบคนแล้วก็สอนทีมงานให้ทำได้เหมือนเรานะครับอย่างแรกจากการขายนะครับให้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถขายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาทหลังจากนั้นนะครับให้ทีมงานของเพื่อนๆแนะนำทีมงานแล้วก็ทำงานกับทีมงานอีกสิบคนนะครับแต่ละคนทำอีกสิบคนให้มียอดทีมคนละหนึ่งล้านบาทเพื่อนๆก็จะมียอดทีมรวมกันทั้งหมดของเพื่อนๆเนี่ยถึงสิบล้านบาทเพื่อนๆก็จะสามารถรับรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทแล้วแค่นี้เองง่ายไหมครับเพื่อนๆในการที่เราจะสามารถเป็นสมาชิกกับทางบริษัท Balance ได้เราจะต้องเปิดบิลสั่งสินค้าครั้งแรกแค่เพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองเราจ่ายครั้งเดียวจบเลยครับไม่ต้องมีการรักษายอดไม่ต้องมีการต่ออายุสมาชิกสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับอย่างแรกนะครับเพื่อนๆจะได้รับสินค้ากลับมาหนึ่งเซตในราคา สามพันสองร้อย บาทอย่างที่สองจะได้เป็นตัวแทนตลอดชีวิตโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยนะครับโบนัสที่เพื่อนๆจะได้รับหลังจากเป็นครอบครัวเดียวกับ Balance แล้วอย่างแรกเราจะมีบทเรียนและเครื่องมือเพื่อทำให้เพื่อนๆสามารถผลิตเงินได้ตลอดเวลา หกสิบ นาทีต่อชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีเพื่อนๆจะสามารถสร้างรายได้ได้แม้กระทั่งในเวลาที่เพื่อนๆกำลังหลับหรือว่าออกไปท่องเที่ยวอยู่กับครอบครัวก็ตามไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เราสามารถที่จะมีรายได้เข้าได้ตลอดเวลาเลยวิธีการสร้างระบบกับ Balance เวลาที่เพื่อนๆหยุดทำแล้วเพื่อนๆก็ยังมีเงินไหลเข้ากระเป๋าตลอดทุกเดือนคือรายได้จากทาง cashback เมื่อกี้นี้ที่ผมอธิบายนั่นเองนะครับซึ่งรายได้จากทางนี้เนี่ยมันจะสร้างให้เพื่อนๆสามารถได้รับเงินเป็นแบบ passive income โดยที่ยอดทั้งหมดมันมาจากยอดขายจริงซึ่งในเรื่องของยอดทีมตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีวันตกเลยครับเพราะว่าเมื่อทีมงานของเพื่อนๆขายเป็นทุกๆคนไม่ได้อยากจะมีรายได้ที่ลดลงเขายิ่งทำเป็นเขาก็จะยิ่งอยากได้เพิ่มขึ้นแน่นอนจะมีพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาตลอดนะครับจนเพื่อนๆสามารถทำเงินได้จริงๆโดยที่การเรียนการสอนของเราเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับอย่างแรกจะเป็นบทเรียนแบบวิดีโออย่างที่สองนะครับจะเป็นการ training ออนไลน์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถรับชมย้อนหลังได้และก็จะมีการสอนตัวต่อตัวนะครับผ่านโลกออนไลน์จากที่ไหนก็ได้ แล้วก็จะมีศูนย์การเรียนรู้นะครับทั้งเชียงใหม่กรุงเทพแล้วก็กำลังจะเปิดสาขาในจังหวัดอื่นๆอีกศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆยังจำตัวเลขตรงนี้ได้ไหมครับเรียน ยี่สิบ ปีทำงานหนัก สี่สิบ ปีเพื่อเก็บเงินทั้งชีวิตมาใช้ชีวิตหรือว่ารักษาตัวเองตอน ห้า ปีสุดท้ายมันจะดีกว่านั้นไหมครับถ้าณวันนี้เราเปลี่ยนจากที่เราจะต้องทำงานหนักถึง สี่สิบ ปีเราเลือกที่เราจะทำงานแค่ ห้า ปีเพื่อสร้างระบบทุกอย่างเพื่อทำให้เรามีรายได้และก็สามารถใช้ชีวิตได้อีก สี่สิบ ปีสุดท้ายผมมั่นใจมากๆครับว่าเพื่อนๆสามารถทำแบบผมได้ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจหรือมีความกังวลเราไปดูตัวอย่างผลลัพธ์ของคนที่เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ Balance กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคงมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น เห็นตัวอย่างจากน้องๆหลายๆคน บางคนเป็นแค่นักเรียนนักศึกษานะครับ บางคนทำงานประจำ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ แต่ว่ามาสร้างรายได้กับ Balance เนี่ยได้ถึงหลักแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับ หากเพื่อนๆต้องการมีชีวิตในแบบที่สามารถออกแบบได้เอง สามารถทำงานที่ไหนเวลาไหนก็ได้ แต่ก็ยังมีเงินเข้ากระเป๋าทุกวันทุกเวลา ผมอยากฝากเพื่อนๆไว้สักนิดหนึ่ง เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่ทุกอย่างของชีวิตต้องใช้เงิน ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Balance เพื่อนๆสามารถพิมพ์ บี แอล เข้ามาในช่องแชทได้เลย ผมหวังอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Balance ด้วยกันครับ ยินดีครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับ